โอคามุระครับ สุนตะนากะมาที่สุภโชค <laughs> แม่ได้ง้างเท้ายิงแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับจุดเด่นของสุภโชคครับจังหวะการสอดเข้าไปอยู่แถวๆในกรอบเขตโทษ ดูลูกนี้ได้ยิงหน้ากรอบเขตโทษแต่ยิงเบาไปครับ
ฟุกุบุริลองปั่นดูเลยอัดกำแพงมาที่สุภโชคสารชาติโอ้โหสุดยอดครับโอ้เจ้าเช็คครับ
โอ้โห
ยิงให้ทีมขึ้นนำครับ
สุภโชคลูกไฟครับลูกนี้เอาแล้วครับโอ้ซัปโปโรออกนำฟรอนตาเล่1-0ครับลูกนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆครับสุภโชคสารชาติ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับดูฟุกุมุริยิงฟรีคิกติดและดูสุภโชคจังหวะเดียวกดเต็มข้อผ่านมือจองซองระยองเข้าไปโอ้โห ลูกไฟของจริงครับดูอีกครั้งครับสวยจริงๆครับเต็มข้อ
อาราโนะ บาบะ มาที่เจ้าเช็คสุภโชค ล็อกมาขวาแล้วเปิดลูกนี้นิ่มๆโอ้โห 2-0 ไปเลยครับ โคมาอีกครับแล้วเป็นแอสซิสต์ของเจ้าเช็คด้วยครับ
โอ้โหสุภโชคสารชาติครับวันนี้ร่างทองครับจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมยิงอีกแล้วครับหลังจากยิงไปแล้วโอ้โห ซัปโปโร 2-0 ครับเดี๋ยวดูจังหวะการเข้าทำลูกนี้อีกครั้งครับ ซัปโปโรทำกันได้ดีครับ